เตรียมหมักหมูไว้ทำสเต็ก ซับน้ำออกให้แห้ง พริกไทย ผงหมักหมู ก็รสชาติคล้ายๆกับ อืม บอกไม่ถูกอะ่ะ มันก็จะมีเครื่องเทศหลายๆอย่างผสมกัน ป้าซื้อแบบสำเร็จมา ถูให้ทั่ว กดๆหน่อยมันจะได้ซึมเข้าไปข้างใน โรยรสดีนิดนึง เพราะว่าผงหมักเมื่อตะกี้มันไม่มีเกลือเลยนะ มันมีแต่เครื่องเทศ เพราะว่ารสดีเนี่ยมันมีเกลือด้วย มันจะทำให้ซึมเข้าไปในเนื้อ เราจะทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะ กดๆนิดนึงเพื่อที่จะให้เออ เออพวกเครื่องเทศอ่ะมันซึมเข้าไปข้างใน จากนั้นก็จะเก็บใส่กล่องหมักทิ้งไว้ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะ ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ แต่ว่าป้าจะทำพรุ่งนี้ วันนี้มีแกงเห็ดแล้วไม่ทำเนี่ย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็น อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนเอามาทอด